สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกค่ะ วันนี้ซิ่น สีสีดำให้ชมค่ะ อันนี้เป็นซิ่นมุกนะคะ งานมุกค่ะ จะเป็นลายลายแบบนี้สีดำสนิทนะคะ แล้วก็หัวดำค่ะ อันนี้จะเป็นหัวหัวของตัวซิ่นนะคะ ต่อนี่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงยก สีขาวแบบนี้ค่ะ พื้นดำยกด้วย อันนี้เป็นลายน้ำอ่างค่ะ แล้วก็มีองค์ประกอบของสุโขทัยแบบนี้ค่ะ ใส่กับงานอมงคลได้ค่ะนี่เลยค่ะ ตัวตัว สีดำมุกดำนะคะ แล้วก็เชิงยกค่ะ อันนี้คือผืนแรกเป็นงานฝ้ายทอมือของบ้านเราค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหมักโคนค่ะ หมักโคนพื้นพื้นสีดำแล้วก็ยกดอกด้วยสีขาวแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีสองลายในผืนเดียวกันนะ แล้วก็ต่อเชิงยกค่ะ เชิงก็จะเป็นเชิงลายน้ำอ่างค่ะ ดูตัว ตัวซิ่นค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เขาจะเป็นสองลายนี้หนึ่งลายนี้หนึ่งลาย แล้วก็เป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิง สวยมากค่ะผืนนี้นะคะนี่ค่ะ ใครที่อยากได้โทนขาวดำก็สามารถจัดไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าหมักโคนค่ะ แล้วเอาผ้าหมักโคนสวยๆมาให้ชมอีกผืนหนึ่งนี่ค่ะ โอรสค่ะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยโทนโอรสพื้นครีม พื้นครีมโอรสก็คืออ่ายืนด้วยพื้นครีมแล้วก็พุ่งด้วยสีโอรสค่ะนี่ค่ะสีน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เชิงนี่ค่ะ เชิงเป็นลายดอกบัวหมู่นะคะ ก็คือมีสามแถวเห็นไหมคะ เล่นสีเป็นงานสไลด์สีนะคะ เชิงนี่ อันนี้เป็นมัคโครนสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะ ใครที่ชอบโทนสีนี้ก็แวะชมได้ค่ะ ส่วนอันนี้เอามาเป็นหมักโคลนต่อเชิงยกค่ะ อันนี้เก๋ด้วยโดยตัวซิ่นนะคะเขาเป็นงานสไลด์เฉดสีค่ะเห็นไหมคะ หัวแดงค่ะ แดงแดงช้ำนะคะ แล้วก็เชิงตัวยกดอกด้วยเนี่ยสีชมพูกะปิค่ะหนูบอกเลย บนพื้นสไลด์เฉดสีอันนี้ก็ออกโทนชมพู แล้วก็อันนี้ชมพูอ่อน แล้วก็อันนี้ก็ชมพูออกโทนน้ำตาลค่ะนี่ค่ะอันนี้คือตัวซิ่นแล้วก็ต่อเชิงยกลาย ลายมนสิบหกค่ะ เป็นยกลายแบบโบราณทำไมนกบอกโบราณสมัยนี้คือตัวนี้ ตัวดอกมนสิบหกเนี่ยเขาจะเล่นสีอื่นเพื่อให้ความสดใสสวยงาม แต่อันนี้ยังเป็นแบบโบราณก็คือมี ดำกับเหลืองค่ะ โบราณก็จะใช้ดำกับเหลือง ซึ่งมีความสวยและโดดเด่นเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้แบบฉบับโบราณของบ้านเราค่ะ ซิ่นหมักโคลนเชิงยกนะคะ ผืนนี้ค่ะ แล้วเอามาให้ชมอีกผืนหนึ่งก็คือหมักโคลนเชิงยกเหมือนกัน อันนี้จะยกดอกด้วยสีสีฟ้าอมเทาค่ะ ไม่ฟ้าจ๋านะคะ น้องฟ้าสวยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็พื้นสีครีมค่ะเนี่ยสีเขาจะประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะโทนนี้ไหมคะเนี่ยค่ะโทนตรงนี้ค่ะ นี่คือสีของเขาสวยแล้วก็ต่อหัวแดง เชิงแดงค่ะ เชิงก็เป็นเชิงลายเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะเป็นลายมนสิบหกค่ะนี่ค่ะแล้วก็องค์ประกอบเห็นไหมคะนกคุ้มนกคาบนี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ ฟันปลาแล้วอันนี้ก็ โงะนี่ค่ะ เนี่ยเป็นแบบฉบับของสุโขทัยค่ะวันนี้เอาผ้ามาให้ชมแต่ทุกผืนที่นกมาให้ชมอ่าเนี้ย วันนี้นะคะคือลูกค้าเขาสั่งซื้อแล้วแล้วก็ฝากตัดให้ด้วยค่ะนี่เลยค่ะเป็นงานบ้านเรานะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจเราแล้วก็ สั่งซื้อกับผ้ากับเราแล้วก็ตัดกับเราด้วยค่ะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งใครสนใจแบบไหนทักทายได้ค่ะสอบถามได้เลยนะคะยินดีค่ะผ้าสุโขทัยของนกทอมือทุกผืนค่ะ ถ้าใครฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย